ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ผมอยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปแข่งแมตช์ ห้าวี ห้า นะครับ ไป แข่งแมตช์ ห้าวี ห้า เริ่มเกมเลย ไป นะครับครบแล้วครับโอเค ผมจะเล่น นี่เลยแต่นี้ผมคิดว่ามันกากาไปนะทุกคนแล้วผมไม่เล่นดีกว่าจะมาโหดเกินไปให้ผมเล่นทูเดนแล้วกัน เล่นทูเดนถนัดดี หรือจะเล่นนาตาย่าหรือน้องต่าย ผมเล่นพี่ต่ายแล้วกัน ผมจะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ผมไม่เป็นท่าต่างๆผมเป็นท่าฮิวอ่ะ ฮิวมันดีกว่า ไปตึง ป๊าป๊าตึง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  ไปเริ่มแล้ว ลุย โอ้โหทีมเราเขามาโหดกันทุกคนเลยครับ มีแต่ผมนี่เลยครับกาก ฝ่ายตรงข้ามมีแซนวูคอง ตัวนี้แซนวูคอง แล้วก็มี อะไรก็ไม่รู้ครับ ฝั่งเรามี เวนแล้วก็น้องต่ายนะครับ พี่ต่ายสิ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับผมกำลัง จะเข้าไปในเกมแต่ไม่รู้นะครับว่าจะเข้าไปตอนไหน เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ มาแล้วครับมาแล้วครับจะมาแล้ว เอามามามา เอ้ย ผู้คอง ว่าไงแซน ฉันคิดว่าแถวๆนี้มันมีของตัวอะไรบ้างไหมฉันคิดว่าพวกมันจะกากทุกคนเลยนะ นี่ค่ะ ว่าใครกากนะเจ้าคลังไม่มีอะไรฮะพี่ตาย พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยแบตจะหมดไหมเนี่ย กระเด็กกระเด็กกระเด็ก พี่ตายนี่จะไปจัดการบูคองเมื่อกี้มันว่าฉัน งา เอา skill สองไว้ก่อนเลยเอาไว้ฆ่าบูคอง นี่ นายมากับเพื่อนใช่ไหมแกมากับเพื่อนใช่ไหมมันฉันฆ่าเองค่ะ
Relax. You can totally trust me.
งา เอ้ย บูคองบูคองแกต้องตายแกต้องตายบูคองบูคองแย่บูคองนายตายแล้วฮ่าฮ่า ดีแล้วฉันอยากฆ่านายพอดี ผมก็เดามาตรงนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันฉันต้องการให้มันตายค่ะ ตายสมกันแล้ว ตีดิกระดึกกระดึกกระดึก
You gotta roll with the punches, son.
วันดี วันดี นายชื่ออะไรนะอ่าฉันชื่อฉันชื่อฉันชื่อ ไดโด หรือเปล่า นายนี่ไม่รู้ชื่อตัวเองอีกอ้าย เอ้ยไดโดช่วยนายฉันชื่อโดโดไม่ใช่ฉันไม่ได้ชื่อโดโดแล้วนายบอกฉันว่าชื่อโดโดทำไมล่ะ ไอ้เจ้าเอ้ย ฉันชื่อลิปโป้เฮ้ยแล้วไปบอกฉันชื่ออื่นทำไม ไอ้ลิปโป้โง่เอ้ย ฉันไม่เคยเห็นลิปโป้ที่กากขนาดนี้มาก่อน อ่ะ นายพาฉันไปตายนั่นน่ะ ฉันต้องหลบอยู่ในพุ่มหญ้าก่อนฉันยังไม่อยากไปไหน ลิปโป้ตายแล้วลิปโป้นายนี่กากมากนะจะบอกให้ กลับบ้านเหรอ ตอนนี้ฉันกำลังกลับบ้านมีคนพูดแทรกฉันด้วย เป็นคนที่พูดแทรกฉันบ่อยมากเลยฉันจะไม่เอาเขาลงคลิปอีกแล้ว ฉันต้องบุกไปฆ่าบูคองเมื่อกี้ ฉันชอบไม่ชอบให้เขา ตายไปซะไอ้บูคองบูคองกาก บูคองกากมากตอนนี้ก็กากเหมือนกัน พี่เด็กตัวกากขนาดนั้นเอ้ยทำไมทีมนั้นมันกากทุกคนเลยโดดมาดึง อ่ากากทุกคนในพวกนายอ่ะ กากที่สุดกากที่สุด ไอ้กากไอ้ป๊อต
An enemy has been defeated.
สวัสดีฉันชื่อป๊อต สวัสดีเพื่อนฉันชื่อป๊อต รู้ไหมป๊อตมันชื่อว่าอะไรแปลว่าอะไรรู้ไหมไม่ชื่อแต่ฉันก็ชอบชื่อนี้เหมือนกันนะ ไอ้ป๊อตแปลว่ากากจะบอกให้เฮ้ย เรียบร้อยนี่คือเทคนิคการฆ่า ต้องมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นก้อนนะ ฆ่ามันให้ตายเอามันให้ตาย ฉันจะกระโดดเข้าป้อมดีไหมเนี่ยไม่ดีไม่ดี ฉันเป็นคนที่ไม่อยากกระโดดเข้าป้อม ออนสลัก มาคีบมาแล้วฉันก็จะตีป้อมถ้าคีบมา มา มา ออกจากที่นี่ ง่าฮ่าฮ่า มาเลยเพื่อน อ๋อคีบตายโอเคฉันรู้เรื่องแล้วทำไมนายไม่ไป กระดึกกระดึกโอเคคีบมาแล้วเราไปตีป้อมใหญ่เขากันฉันไม่กลัวตาย ตายเพื่อชาติเพื่อศาสนา เพื่อพระมหากษัตริย์ ตายเพื่อชาติเพื่อ พระมหากษัตริย์ เรียบร้อย แกตายแล้วแกตายแล้ว ทีนี้แกตาย อยู่ไหน ว้าวมา หายไปไหนก็ไม่รู้ เอาแตกเสียจะชนะแล้ว ฉันวินฮ่าฮ่าฮ่า แหวนขี้งก
เฟิร์นมาอาบน้ำไม่ไม่มีใครดูนะพอทุกคนเขาจะลงมา
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็ได้
ถ้าใครอยากให้มีคลิปหน้าอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ไป
สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ไป